สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับจะมานำกล้องเว็บแคมนะครับสำหรับการประชุมออนไลน์การเรียนออนไลน์จากทาง Logitech ครับชื่อรุ่นก็คือ Logitech C310 HD WEBCAM ครับตัวนี้เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นกล้องเว็บแคมที่มีความละเอียดอยู่ที่ 720p 30 เฟรมนะครับแต่สิ่งที่พิเศษของรุ่นนี้ก็คือสามารถใช้งานร่วมกับ Chrome OS ได้นะครับใครที่ใช้งาน Chrome OS เนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานและคุณสมบัติต่างๆของเจ้าตัว C310 HD WEBCAM ตัวนี้ครับไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเชื่อมต่อเจ้า Logitech C310 HD WEBCAM นะครับกับโน้ตบุ๊กกันครับก่อนอื่นต้องบอกว่าตัวกล้องนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับแล้วก็เป็นขาแบบสามารถเป็นขาอเนกประสงค์ก็คือขาตั้งก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ไว้หนีบกับหน้าจอ display ก็ได้นะครับแล้วก็สายที่ให้มานะครับเป็น USB นะครับความยาวอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ ก็สามารถนำตัวกล้องเว็บแคมนะครับมาหนีบแบบนี้นะครับวางไว้ที่หลังจอนะครับ แล้วก็หนีบนี่นะครับอย่างนี้เลยนะครับ จับให้พอดีนะครับ ถ้าจับให้พอดีก็จะเนี่ยขยับก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเอาตัว USB Type A นะครับ เสียบเข้ามาที่โน้ตบุ๊กครับ เมื่อเราเริ่มต้นเสียบตัว USB เข้ามาปุ๊บนะครับเราเปิดดูในส่วนของกล้องก่อนเดี๋ยวพี่ก็เปิดดูกล้องก่อนนะครับ จะได้ให้เห็นว่าตัวไฟแสดงสถานะจะเป็นสีอะไรนะครับ ไฟแสดงสถานะจะเป็นสีเขียวนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็คือรุ่นถ้าเกิดใครจำมาได้พี่ก๊อฟเพิ่งรีวิวไปจะมี C270i นะครับเป็นสีขาวนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับในการตั้งค่านะครับในการใช้งานนะครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันกล้องครับง่ายๆเลยนะครับจะได้ test ไปพร้อมกันนะครับก็กดไปที่แอปพลิเคชันกล้องนะครับ Camera นะครับ กดไปปุ๊บนะครับ เราก็จะพบว่าตัวกล้องนะครับจะติดเป็นสีเขียวนะครับพร้อมทำงานนะครับตัวนี้นะครับจะเห็นว่า ตัวสถานะนะครับกล้องนะครับกดตรงนี้สลับได้นะครับ ถ้ากดสลับก็จะเห็นว่าตัวกล้องของเรานะครับนี่เป็นกล้องปกติเว็บแคมปกติที่ตัว built-in นะครับแล้วพอเรามาใช้งานกล้องเจ้าตัว C310 นะครับเดี๋ยวมาดูความต่างนะ จะเห็นว่าระยะจะใกล้โฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับโฟกัสใกล้ขึ้นนะครับอันนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันสามารถปรับได้นะครับเนี่ยปรับมุมมองก็คือก้มเงยได้นะครับจากตัวกล้องได้ซึ่งตัวนี้นะครับก็คือข้อดีก็คือปรับมุมมอง angle นะครับได้ถึง 60 องศานะครับก็คือปรับมุมมอง angle เนี่ยนะครับให้มีความกว้างอยู่ประมาณ 60 องศานะครับ ก็เป็นระยะนะครับที่เราสามารถปรับเพื่อให้เหมาะสมกับตัวการใช้งานนะครับ เราปรับตรงนี้แล้วนะ เพิ่มเติมนะครับก็จะให้มาดูในส่วนของวิธีการปรับนะครับในเรื่องของการใช้งาน Setting นะครับว่าคุณสมบัติภาพตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ กดมาที่ Setting ด้านซ้ายครับ นะครับพี่ก็ขออนุญาตปิดโหมด Pro ก่อนนะครับให้เป็นโหมด Auto นะครับพอโหมด Auto มันก็จะเป็นการทำงานแบบนี้เห็นไหมความสว่างมันจะเป็นโฟกัสของมันเองนะครับ มาดูที่คุณสมบัติหลักก่อนนะครับคุณสมบัติหลักก็คือการถ่ายรูปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยครับกล้องตัวนี้มีความละเอียดภาพอยู่ที่ถ้าเป็นความละเอียดแบบเขาเรียกว่า wide นะครับ16:9เนี่ยได้ 0.9 นะครับ 0.9 ในการถ่ายรูปภาพนะครับได้อยู่ที่ 1280 คูณ 720 นะครับ แต่ถ้าเป็น 4:3 เนี่ยนะครับได้อยู่ที่ 1.2 นะครับก็คือ 1.2 ล้านนะครับ 4:3 นะครับก็คือความละเอียดอยู่ที่ 1280 คูณ 960 นะครับต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะนี่นะครับ มีความต่างนะครับ ถ้าเราปรับมุมมองนี้เป็น 4:3 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ตัว 16:9 นะครับเวลาเราปรับภาพถ่ายนะครับมาต่อที่ในส่วนของตัววิดีโอนะครับปรับได้อยู่ที่นะครับวิดีโอนะครับเราเลื่อนลงมาวิดีโอนะครับ 720p นะครับ 16:9 นะครับ แล้วก็ 30 เฟรมนะครับตัวนี้เราใช้อยู่ตัวนี้เป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น 720p 4:3 30 เฟรมนะครับก็กดตรงนี้ปรับได้เหมือนกัน เอาละครับนี่ก็คือการปรับเบื้องต้นนะครับว่ากล้องตัวนี้สามารถใช้งานได้ในส่วนของโหมดเป็น 16:9 กับ 4:3 นะครับแตกต่างกันเรื่องความละเอียดนิดหน่อยนะครับถ้าเราต้องการให้เป็น 4:3 ก็คือเราต้องการให้โฟกัสด้าน background ข้างหลังนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น 16:9 ต้องการให้เห็น wide ภาพข้างหลังด้วย background ด้วยนะครับ เอาล่ะนี่คือการปรับเบื้องต้นนะครับมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือโหมด Pro นะครับถ้าเกิดแสงสว่างมันน้อยไปนะครับกดไปโหมด Pro แล้วก็ไปคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนปรับเพิ่มลดลงนะครับเรื่องของแสงสว่างนะครับ ปรับได้นะครับความสว่างตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับก็ตัวในส่วนของตัวกล้องตัวนี้ Logitech นะครับถ้าเกิดใครจำกันได้พี่ก๊อฟเคยแนะนำในส่วนของ C270i นะครับมันสามารถไปโหลดแอปพลิเคชัน Software นะครับที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับกดเข้ามาจะเป็น Camera Setting นะครับตัวนี้เข้าไปโหลดนะครับก็โหลดมาเสร็จก็จะมีบอกในเรื่องของ OS นะครับไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac นะครับสำหรับการโหลดมาติดตั้งนะครับพอโหลดมาติดตั้งเสร็จนะครับให้เปิดโปรแกรมตัวนี้ครับ Logitech นะครับ Camera Setting นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปเซตค่านะครับเพิ่มเติมของกล้อง Logitech ได้นะครับก็คือจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เรื่องของกล้องนะครับโฟกัสเนี่ยนะครับเราสามารถกดเข้าไปนี่เป็นเบื้องต้นนะครับในส่วนของตัวกล้องนะครับว่าเป็น Home นะครับแล้วเวอร์ชัน Advanced ก็คือสามารถปรับเรื่องของตัว Brightness โทนสีนะครับ Contrast ต่างๆได้ด้วยนะครับตอนนี้เราสามารถปรับได้ในกรณีที่แบบแสงสว่างมันน้อยไปนะครับสีมัน อมส้มไปนิดนึงนะครับเมื่อเราใช้งานกับแสงไฟที่บ้านบางทีเราใช้ไฟกับโคมไฟเนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นว่าแสงไฟมันทำให้ตัวหน้าเราออกเป็นสีโทนส้มไปมากนะครับเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับตอนนี้เราเซตกล้องเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับก็คือเราสามารถใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ต่างๆได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองประชุมผ่าน Google Meet กันดูก่อนนะครับเริ่มต้นก็คือโปรแกรม Google Meet นะกดไปที่ Google Meet ครับ จากนั้นก็คือกดเลือกการประชุมเลยนะครับการเริ่มการประชุมนะครับ Google Meet ข้อดีก็คือมันเป็นในส่วนของ Cloud นะครับแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้กดเข้ามาเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับในส่วนของหน้าจอก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดปรับระดับนะครับต่อมากันก็คือปรับตัวกล้องก็ได้นะครับก้มเงยตรงนี้นะครับข้อดีตรงนี้ปรับให้เหมาะกับเรานะครับ พอปรับเสร็จปุ๊บนะครับอันนี้จะสูงไปนิดนึง โฟกัสต่อมานะครับก็คือให้กดมาที่การตั้งค่าครับ นะครับกดมาที่จุด3จุดการตั้งค่านะครับเลือกไว้ที่วิดีโอครับเราสามารถเลือกความละเอียดตามความต้องการได้นะครับบางทีถ้าเกิดกล้องมันไม่ชัดไปดูซิว่าความละเอียดมันเป็น 720p หรือเปล่าหรือมันแค่ 360p นะครับมันก็เลยความต่างตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับมันความละเอียดต่างกันเห็นไหมภาพมันจะคมชัดต่างกันนะครับตรงนี้ไปดูด้วยนะครับบางที มันอยู่ด้วยเรื่องของ bandwidth อินเทอร์เน็ตด้วยเราสามารถปรับเพิ่มลดตรงนี้ได้ด้วยถ้าเกิดเน็ตเราช้าแนะนำว่าอาจจะเป็น 360p ดีกว่าถ้าเราไม่ใช่เป็นวิทยากรหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็น host ในการประชุมนะครับ ให้ปรับความละเอียดต่ำๆไว้ก็ดีนะครับอ่ะนี่เบื้องต้นนะครับพร้อมใช้งานนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูซิจริงๆต้องบอกว่าข้อดีของกล้องตัวนี้นะครับสำหรับเว็บแคมเนี่ยข้อดีคือ เลนส์หรือการโฟกัสมันทำให้กล้องเนี่ยมันโฟกัสใกล้ๆนะครับจับหน้าเราได้นะครับไม่ห่างจนเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับกล้องตัวเว็บแคมแล้วกันเดี๋ยวพี่ก๊อฟให้ดูเว็บแคมตัวของ Built-in ในโน้ตบุ๊กนะครับเพื่อจะเห็นภาพชัดเจนนะครับเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ กล้องถ้าเป็นตัว Logitech เนี่ยจะขึ้นว่า USB Video นะครับ Device นะครับถ้าเกิดเป็นกล้อง Built-in ก็จะเป็น HP เห็นไหมนะครับเรามาดูซิเห็นไหม ดูสิกล้องมันจะกว้างเห็นไหม กว้างบางทีเราไม่ต้องการให้เห็นข้างหลังนะครับแล้วก็ความคมชัดหน้าเราแล้วจริงเราต้องการโฟกัสหน้าเราแค่นี้เองนะครับ เลยต่างกันว่าถ้าเกิดเราใช้เว็บแคมก็จะดีกว่าตรงนี้นะครับเราสามารถ ให้มันโฟกัสนะครับในตัวของกล้องนะครับ ว่าเราต้องการโฟกัสไปที่ตัวบุคคลมากกว่านะครับก็กดมาที่ตัว USB นะครับ Angle มาจะใกล้นะครับทำให้โฟกัสง่ายๆเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการให้ ภาพมันเลื่อนขึ้นมาแล้วก็เนี่ยระดับนี้ก็จะโอเคเห็นไหม นี่ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ากล้องเว็บแคมมันกลายเป็นเราต้องพุ่งเข้าไปใกล้ๆตัวจอมากกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่กล้องมันมีความต่างกันบางคนถามว่าไอ้พี่ระหว่างเว็บแคมในตัวโน้ตบุ๊กกับเว็บแคมในตัว กล้องที่เป็น USB อันไหนดีกว่ากันก็ต้องบอกว่าพูดตรงๆว่ากล้องเว็บแคมที่เป็น USB ยังไงก็ดีกว่าเพราะว่ามันสามารถเลือกของโฟกัสนะครับปรับมุมมองปรับระดับได้ง่ายกว่านะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวพื้นหลังนะครับดูว่าทำได้ไหมนะครับเปลี่ยนพื้นหลังดูซิ พื้นหลังนะครับสมมติว่าพี่ก๊อฟต้องการเปลี่ยนใช้กล้องตัวนี้บนพื้นหลังก็เปลี่ยนได้เห็นไหม พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพิ่มเติมนะครับก็คืออันนี้เป็นกล้องในส่วนของตัวการใช้งานนะครับ พี่ก๊อฟขออนุญาตปิดก่อน นะครับ ทั่วไปนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของการอ่านตัวอักษรสิกลับข้างสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บอ่านตัวอักษรได้ไหม ก็อ่านได้นะแต่ว่าความคมชัดอาจจะไม่คมชัดมากนะครับก็อ่านได้นะครับมันจะเป็นคมชัดระดับโฟกัสก็คือระยะไกลหน่อยเห็นไหมอันนี้อ่านชัดเจนขึ้นมานะครับถ้าใกล้ไปมันจะไม่จับโฟกัสไม่ได้อันนี้ เห็นไหม ก็อ่านชัดเจนนะตัวอักษรพวกนี้นะเนี่ยได้ นี่คือผ่าน Google Meet นะครับมาต่อกันก็คือ ในส่วนของตัว Zoom กันบ้างมาดู Zoom ซิว่าใช้งานได้ไหมนะครับเป็นยังไงบ้าง ก็กดไปที่การตั้งค่าครับ Setting นะครับกดมาที่ตัววิดีโอนะครับ ตอนนี้กล้องเปิดขึ้นมากลายเป็นกล้องตัวอะไร HP นะครับก็กล้อง built-in เราเปลี่ยนเป็นกล้องตัว USB เห็นไหมกดไป USB นะครับ คราวนี้ก็จะเป็น Logitech นะครับก็ดูสังเกตไฟด้วยนะครับไฟที่มีสถานะนะครับ ตอนนี้ปรับ ถ้าเราติ๊กเอา HD ออกมันก็จะโฟกัสเห็นไหมซูมระยะใกล้ถ้าเราต้องการให้เป็น HD นะครับ HD นะครับ ก็มันจะเป็นโฟกัสออกกว้างขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับปิดไปนะครับเดี๋ยวเราลองมากดประชุม meeting ดูซิภาพมันจะออกมาเป็นยังไง นี่นะครับ ภาพก็ออกมาโอเคนะนี่นะครับ อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับเราสามารถปรับในส่วนของกล้องได้นะจริงๆปรับโฟกัสได้นะครับ ปรับทั้งโฟกัสแล้วก็จริงๆปรับในส่วนของแอปพลิเคชันก็ได้เมื่อกี้เราพี่ก็บอกนะครับอันนี้มืดไปก็ปรับได้ สว่างไปก็ปรับได้ผ่านในตัวของตัว แอปพลิเคชันกล้องตัวนี้ Logitech นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ มืดไปก็ปรับได้เห็นไหมครับสว่างขึ้นมาทันทีนี่แอปพลิเคชันปิดไป เป็นไงชัดเห็นไหมชัดเจนนะครับปรับได้เลยนะครับถ้ามันมืดไป ต่อมานะครับก็คือมาที่ตัว Virtual นะครับ Background แน่นอนนะครับ ดูซิว่าใช้ได้ไหมนี่ครับ ก็ใช้ได้นะโอเค นี่นะครับ คราวนี้เรามาลองตัวอ่านหนังสือซินะครับเป็นยังไงบ้าง ก็พอได้นะครับอ่านได้ คือต้องบอกว่าความชัดเจนของกล้องเนี่ยตรงนี้มันได้อยู่ที่ 720p ถ้าคุณเปิดบนจอที่มีความละเอียดเป็น Full High Def เนี่ยความชัดที่คุณบอกว่ามันไม่ชัดเป๊ะๆเลยมันต้องไม่ชัดเป๊ะๆเพราะว่าเหมือนเราเอาหนังที่ความละเอียดต่ำไปเปิดบนจอความละเอียดสูงนะครับเป็นธรรมดานะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเห็นชัดเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นเราเต็มหน้าจอนี่เขาจะเห็นเราเป็นแค่กรอบกรอบหนึ่งซึ่งความละเอียดมันเพียงพอนะครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวบางคนเอ๊ะพี่ทำไมผมดูแล้วหน้าตัวเองมันไม่ชัดแบบอยากให้มันชัดกว่านี้ได้ไหมอยากให้มันชัดกว่านี้ได้ก็คือกล้องต้องเป็น Full High Def แต่ Full High Def เราดูชัดแต่ว่า ประโยชน์ของมันก็คือมันเราดูชัดเจนก็จริงแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเกิดเขาย่อจอเรามานะมันก็เล็กอยู่ดีนะครับเพราะโดยปกติเนี่ยกล้องเว็บแคมเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยความละเอียดที่เขาแนะนำก็คือ 720p เบื้องต้นนะเริ่มต้นนะครับอ่ะนี่เรียบร้อยนะครับซูมผ่านแล้วนะมาดูอีกแอปอันสุดท้ายครับก็คือ Microsoft Teams เหมือนเดิมครับกดมาที่การตั้งค่านะครับไป Setting ก่อนนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับกดมาที่ในส่วนของ Device นะครับ ตอนนี้ก็ให้มาเลือกเป็นที่ USB Video Device นะครับก็คือตัว Webcam นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กด Meet เลยครับเรามาสร้าง Meeting กันเลยนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็น Microsoft Teams นะครับก็จะถามว่าชัดไหมก็ชัดนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกัน3แอปนะครับในการคมชัดเนี่ยผมว่า Zoom นี้คมชัด กว่านะครับใน2แอปที่เหลือนะ ต้องยอมรับอ่ะ นี่คือ ในส่วนของแอปนะครับทั้งหมดในการประชุมนะที่เราลองกันหมดแล้ว ส่วนสุดท้ายนะครับจะมาลอง Record ครับ Record จะได้ทดสอบไมค์ด้วยว่าไมค์นะครับในการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เพื่อเป็นความเท่าเทียมกันนะครับเราจะทดสอบบนผ่านตัว แอปพลิเคชันนะครับ Camera นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะอัดโดนพื้นฐานนะครับกล้องนะครับโดยใช้ความละเอียดอยู่ที่ ในส่วนของ 720p นะครับ เป็น 16:9 30 เฟรมนะครับ คราวนี้เราจะมาลองอัดทดสอบเสียงนะครับ
ครับตอนนี้เป็นการทดสอบกล้องนะครับในตัวของ Logitech รุ่น C310 HD Webcam นะครับเป็นการทดสอบในส่วนของไมค์นะครับพร้อมกับภาพนะครับในการอัด Record นะครับตอนนี้ก็เชื่อว่าในส่วนของคนที่กำลังมองหากล้องเว็บแคมนะครับที่ใช้งานประชุม meeting ออนไลน์นะครับในความละเอียดอยู่ที่ 720p นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับกับวิธีการใช้งานและคุณสมบัติต่างๆของเจ้า Logitech C310 HD Webcam ตัวนี้นะครับต้องบอกเป็นเว็บแคมที่สามารถใช้งานประชุมออนไลน์การเรียนออนไลน์ในความละเอียดอยู่ที่ 720p 30 เฟรมเลยนะครับใครที่กำลังหาเว็บแคมในราคาประหยัดนะครับไม่ถึง 1,000 บาทตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เราครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ